ตีนหนายังกับอะไรดี เหยียบน้ำก็ไม่เข้าอ่ะหลวงตาเนี่ย ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องรู้พระธรรมวินัยรู้ข้อวัด แต่ทุกวันนี้ที่ใส่รองเท้าเนี่ย เพราะตีนหลวงตาเป็นเชื้อรา นะหมอเขาไม่ให้เหยียบไอ้เนี่ยชื้นเนี่ยกำลังรักษาเนี่ยเป็นเชื้อรายังไม่หายก็เลยได้ใส่รองเท้า หมอเขาว่าเออถ้ารักษาอยู่ให้ใส่รองเท้าไม่ให้เหยียบดิน ก็พระอาพาธหรือถือว่าเป็นพระอาพาธจึงได้ใส่รองเท้าบิณฑบาต เนาะ เห็นไหม ที่จริงไม่โอ้โหตีนหลวงตาเนี่ยตอนมาอยู่ห้วยหลวงเนี่ย หนาอย่างนี้ ฮะ อยู่ในสายกรรมฐานพระป่ากรรมฐานไปมาหมดแล้วสกลนครนครพนมหนองคาย ฮะ มุกดาหาร ฮะ ซึ่งเป็นถิ่นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เนาะ เรียกว่าเป็นถิ่นแห่งพระอริยเจ้าทางภาคอีสาน ถิ่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่น เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะ จนถึงปัจจุบันนี้ นะ เดินทางในสาย ในสายทางธรรมมา รวมความแล้วยี่สิบแปดปีแล้ว เนาะ ไม่มีใครจมอยู่กับความชั่วหรอกมีแต่สลัดละเลิกละเลิก ตั้งแต่นั้นมา คนเราถ้าไม่เห็นคุณค่าของตัวเองไม่เห็นคุณค่าของจิต นะก็จะได้ทำบาป นะ ทำอกุศลให้เจริญขึ้นในใจตัวเองนะ มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นมีแต่มานะอัตตา เนาะ ส่วนพวกเราเนี่ยไม่มีทาง มีแต่ทำลายล้างเป็นนักประหารประหารกิเลส นักปฏิบัติ เนาะ กิเลสในใจตัวเองนะ ฮะ มีแต่ความมุ่งหวัง สู่ความเบาบาง จางคายออกจากอาสวะกิเลส อ่ะด้วยความเพียรด้วยขันติบารมีต่างๆตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะ ไปอยู่ถ้ำไหนภูไหนก็เอาชีวิตแลกมา อ่ะ